จังหวะที่พอดี คือจังหวะที่ใจไม่ฝืน เมื่อกล่าวถึงจังหวะที่พอดี ใจย่อมหวนกลับมามองความเป็นไปของชีวิตทั้งมวล ที่ดำเนินอยู่ต่อหน้า ไม่ใช่เพื่อค้นหาคำตอบที่ซับซ้อน หากเพื่อรับฟังเสียงเงียบของเหตุปัจจัย ที่กำลังทำหน้าที่ของตนเอง ชีวิตมิได้ผิดพลาดเพราะเดินช้า หรือสำเร็จเพราะเร่งเร็ว หากผิดพลาดเพราะใจเข้าไปฝืนในสิ่งที่ยังไม่ถึงเวลา และทุกข์เพราะใจไม่ยอมวางในสิ่งที่ผ่านเวลาไปแล้ว ความพอดีจึงไม่ใช่เส้นกึ่งกลางทางตัวเลข แต่เป็นความกลมกลืนระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับใจที่รับรู้ เมื่อใจหยุดผลักไสและหยุดไขว่คว้า การเคลื่อนไหวของชีวิตย่อมปรากฏเป็นระเบียบโดยไม่ต้องจัดเรียง ความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายที่เคยถูกมองเป็นอุปสรรค กลับเผยบทบาทของตนในฐานะครูผู้เงียบงัน สอนให้เห็นว่า การฝืนแม้เพียงเล็กน้อยก็ทำให้ใจตึง และความตึงนั่นเองเป็นต้นเหตุของความไม่สงบ เมื่อใจคลายจากการเอาชนะเวลา ใจย่อมเริ่มรับรู้จังหวะที่แท้จริง ซึ่งไม่เร่งไม่ช้า แต่สอดคล้องกับเหตุปัจจัยที่กำลังสุกงอมอยู่ณขณะนั้น
จังหวะแห่งเหตุปัจจัย จังหวะที่พอดีมิได้เป็นสิ่งลึกลับ ห่างเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่กับชีวิตมาตลอด เพียงแต่ใจมักไม่หยุดฟัง ความเคลื่อนไหวทั้งหลายของโลกเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่สั่งสมมา ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ และไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่โดยลำพัง เมื่อพิจารณาให้ลึก จะเห็นว่าทุกช่วงเวลามีหน้าที่ของตนเอง เวลาแห่งการเกิดย่อมมีความหมายของการเริ่ม เวลาแห่งการเปลี่ยนย่อมมีความหมายของการเรียนรู้ และเวลาแห่งการจากไปย่อมมีความหมายของการวาง ใจที่ไม่ฝืนยอมรับความจริงเช่นนี้ ย่อมไม่เร่งให้สิ่งที่ยังไม่พร้อมเกิด และไม่ยื้อสิ่งที่ถึงคราวต้องคลี่คลาย ความพอดีจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง เป็นสิ่งที่ปรากฏเมื่อใจหยุดแทรกแซงกระแสของเหตุปัจจัย เมื่อเหตุยังไม่พร้อม ผลย่อมยังไม่ปรากฏ แม้ใจจะเร่งรัดเพียงใดก็ไม่อาจทำให้ความจริงเปลี่ยนไป การฝืนจึงเปรียบเสมือนการต้านกระแสน้ำ ยิ่งต้านยิ่งอ่อนแรง และยิ่งเกิดความขุ่นมัวในใจ แต่เมื่อใจยอมรับว่ากระแสมีทิศทางของตนเอง ใจย่อมเริ่มผ่อนคลาย ความเข้าใจนี้มิได้ทำให้ชีวิตหยุดนิ่ง หากทำให้การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างไม่ขัดแย้ง ใจที่ไม่ฝืนไม่ใช่ใจที่ละเลยหน้าที่ แต่เป็นใจที่ทำหน้าที่อยู่บนฐานของความเข้าใจว่า อะไรควรเป็นไปตามเวลา อะไรควรปล่อยให้เป็นไปตามเหตุที่สุกงอมแล้ว
สรรพสิ่งในธรรมชาติล้วนดำรงอยู่ด้วยจังหวะของตน เมล็ดพืชงอกเมื่อดิน น้ำ และอุณหภูมิพร้อม มิใช่เพราะความเร่งของผู้ปลูก ชีวิตมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน ความคิด การงาน ความสัมพันธ์ ล้วนต้องอาศัยเหตุปัจจัยที่เหมาะสม เมื่อใจไม่ฝืน ใจย่อมมองเห็นสัญญาณของความพร้อมและความไม่พร้อมอย่างชัดเจน ไม่หลงคิดว่าความช้าคือความล้มเหลว และไม่หลงคิดว่าความเร็วคือความสำเร็จ ความพอดีจึงเป็นสภาวะที่ใจหยุดอยากฟังความจริงมากกว่าฟังความอยากของตนเอง ในหลายครั้งความทุกข์มิได้เกิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เกิดจากใจที่ไม่ยอมรับจังหวะของเหตุการณ์นั้น ใจอยากให้เป็นอย่างอื่น อยากให้เร็วหรืออยากให้ช้ากว่าที่เป็นอยู่ ความอยากเช่นนี้เองที่ทำให้ใจตึงและหนัก เมื่อใจตึง ความพอดีย่อมเลือนหาย เหลือเพียงความกระวนกระวาย แต่เมื่อใจคลายจากการต่อรองกับเวลา ใจย่อมเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อย หรือสิ่งที่ไม่ตรงกับความคาดหวัง ใจก็สามารถอยู่ร่วมกับมันได้ โดยไม่เกิดความขัดแย้งภายใน
จังหวะแห่งเหตุปัจจัยสอนให้เห็นว่าทุกสิ่งมีที่มาและที่ไป การเข้าใจเช่นนี้ทำให้ใจไม่โทษตนเองในสิ่งที่ยังไม่สำเร็จ และไม่หลงยึดตนเองในสิ่งที่สำเร็จแล้ว ความพอดีจึงทำให้ใจอ่อนโยนต่อความเป็นจริง ไม่แข็งกร้าวและไม่ผลักไส ความอ่อนโยนนี้มิใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความมั่นคงที่เกิดจากการยืนอยู่บนฐานของความจริง ใจที่ไม่ฝืนย่อมไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร เพราะเห็นชัดว่าทุกอย่างดำเนินไปตามเหตุของมันเอง เมื่อพิจารณาจังหวะของชีวิตด้วยความเข้าใจเช่นนี้ ใจย่อมเริ่มสงบโดยไม่ต้องแสวงหา ความสงบมิได้เกิดจากการหยุดของเหตุการณ์ แต่เกิดจากการที่ใจไม่เข้าไปฝืน หรือบิดเบือนความหมายของเหตุการณ์นั้น ความพอดีจึงเป็นธรรมที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง อยู่ใกล้กว่าที่คิด และปรากฏชัดเมื่อใจยอมถอยออกจากการควบคุม แล้วเปิดพื้นที่ให้เหตุปัจจัยทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่
ใจที่ไม่เร่งและไม่ต้าน ใจที่ไม่ฝืนย่อมปรากฏลักษณะหนึ่งคือไม่เร่งและไม่ต้าน เมื่อเหตุการณ์ใดดำเนินไปตามครรลองของมัน ใจเช่นนี้จะไม่เข้าไปเร่งให้เร็วกว่าเวลา และไม่เข้าไปต้านให้หยุดตามความกลัวหรือความไม่พอใจ การไม่เร่งมิใช่ความเฉื่อย แต่เป็นการรู้จักจังหวะที่สิ่งใดควรคลี่คลายด้วยตนเอง การไม่ต้านมิใช่ความยอมจำนน แต่เป็นการเห็นว่าการขัดขืนในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมิได้เปลี่ยนความจริง มีเพียงเพิ่มความหนักให้กับใจเท่านั้น เมื่อใจวางอยู่ในท่าทีเช่นนี้ การรับรู้ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนจากการต่อสู้เป็นการสังเกต จากการผลักไสเป็นการรับรู้ และจากความตึงเครียดเป็นความผ่อนคลายที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ หลายครั้งใจเร่งเพราะความกลัวว่าจะไม่ทัน หรือกลัวว่าจะพลาดบางสิ่ง ความกลัวนี้ทำให้ใจรีบก้าวไปข้างหน้าโดยไม่มองพื้นดินที่กำลังเหยียบ เมื่อก้าวพลาด ใจกลับโทษตนเองและโทษโลก โดยไม่เห็นต้นเหตุที่แท้จริง คือการเร่งเกินจังหวะที่เหมาะสม ในทางกลับกัน ใจที่ต้านมักเกิดจากความไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง กลัวการสูญเสีย กลัวการสิ้นสุด จึงพยายามยื้อสิ่งที่กำลังจะผ่านไป การยื้อนี้ทำให้ใจเหนื่อยล้า และทำให้ความทุกข์ยืดยาวเกินความจำเป็น จังหวะที่พอดีจึงอยู่ตรงกลางระหว่างการเร่งและการต้าน เป็นพื้นที่ที่ใจยืนอยู่กับปัจจุบันอย่างไม่ขัดแย้ง
เมื่อใจไม่เร่งและไม่ต้าน ใจย่อมเริ่มเห็นว่า หลายสิ่งที่เคยคิดว่าต้องจัดการ แท้จริงแล้วเพียงต้องปล่อยให้เป็นไปตามเหตุปัจจัย ความคิดเช่นนี้ทำให้ใจเบา ไม่แบกภาระเกินจำเป็น และไม่สร้างแรงกดดันให้ตนเองหรือผู้อื่น ใจที่เบาเช่นนี้มิได้ทำให้ชีวิตขาดความรับผิดชอบ หากกลับทำให้การกระทำมีความชัดเจน เพราะไม่ถูกบดบังด้วยความกังวล และความคาดหวังที่มากเกินไป การตัดสินใจจึงเกิดจากความเข้าใจในสถานการณ์ ไม่ใช่จากแรงผลักของอารมณ์ การไม่เร่งและไม่ต้าน ยังทำให้ใจมองเห็นคุณค่าของช่วงเวลาที่กำลังดำเนินอยู่ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ราบรื่น หรือช่วงที่ขรุขระ ใจจะไม่รีบผลักช่วงที่ยากออกไป และไม่รีบคว้าช่วงที่ดีไว้แน่นจนเกิดความกลัวการสูญเสีย ความพอดีในลักษณะนี้ทำให้ใจมีความมั่นคงภายใน ไม่สั่นไหวตามการเปลี่ยนแปลงภายนอกมากนัก ความมั่นคงนี้มิได้เกิดจากการควบคุมสิ่งรอบตัว แต่เกิดจากการรู้จักวางใจให้สอดคล้องกับความจริงที่กำลังเกิดขึ้น
เมื่อใจเรียนรู้ที่จะไม่เร่งและไม่ต้าน การรับรู้ต่อผู้อื่นก็เปลี่ยนไป ใจจะไม่เร่งให้ใครเป็นไปตามความต้องการของตน และไม่ต้านการเป็นไปของใคร เพียงเพราะไม่ตรงกับความคาดหวัง ความเข้าใจในจังหวะของแต่ละชีวิตทำให้ใจมีความเมตตาโดยไม่ต้องตั้งใจ เพราะเห็นว่าทุกคนกำลังดำเนินอยู่บนเส้นทางของเหตุปัจจัยที่แตกต่างกัน การเปรียบเทียบจึงค่อยๆจางหาย และการยอมรับก็เริ่มอย่างรากลึก โดยไม่ต้องอาศัยถ้อยคำปลอบใจ ใจที่ไม่เร่งและไม่ต้าน จึงเป็นใจที่พร้อมรับความจริงในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นการได้มาหรือการจากไป จังหวะที่พอดีในลักษณะนี้มิได้ทำให้ชีวิตราบเรียบไร้คลื่น แต่ทำให้ใจไม่จมไปกับคลื่นนั้น ใจยืนอยู่กับการเคลื่อนไหวอย่างรู้เท่าทัน และเปิดพื้นที่ให้เหตุปัจจัยดำเนินไป โดยไม่ถูกแทรกแซงด้วยความฝืนของตนเอง
ความนิ่งที่เคลื่อนไหว ความนิ่งที่แท้จริงมิใช่การหยุดของชีวิต หากเป็นภาวะที่ใจไม่ถูกดึงรั้งไปตามแรงกระทบ เมื่อสิ่งต่างๆเคลื่อนไหว ใจยังคงตั้งอยู่ในความเข้าใจ ไม่หวั่นไหวจนเสียสมดุล และไม่ยึดติดจนแข็งทื่อ ความนิ่งเช่นนี้จึงเป็นความนิ่งที่เคลื่อนไหวได้ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงโดยไม่สูญเสียความมั่นคงภายใน จังหวะที่พอดีจึงมิได้ขัดแย้งกับการเคลื่อนไหว หากเป็นฐานที่ทำให้การเคลื่อนไหวมีทิศทาง ไม่หลงไปกับแรงดึงของอารมณ์และความคิดที่แปรปรวน เมื่อใจไม่ฝืน ความนิ่งจะปรากฏขึ้นเองโดยไม่ต้องแสวงหา ความนิ่งนี้มิได้ปิดกั้นการรับรู้ แต่เปิดรับทุกสิ่งอย่างเท่าเทียม ใจรับรู้ความสุขโดยไม่หลง และรับรู้ความทุกข์โดยไม่ผลักไส ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้ใจไม่ต้องวิ่งหนีจากสิ่งที่ไม่พึงใจ และไม่ต้องไล่ตามสิ่งที่พึงใจ ความพอดีจึงอยู่ตรงที่ใจเห็นทั้งสองด้านอย่างชัดเจน และไม่เลือกข้างด้วยอคติของความอยากหรือความกลัว
ในชีวิตประจำวัน ความนิ่งที่เคลื่อนไหว แสดงออกผ่านการกระทำที่ไม่เร่งร้อนเกินจำเป็น และไม่ชักช้าเพราะความลังเล การกระทำเช่นนี้ไม่ได้เกิดจากการคำนวณอย่างตึงเครียด แต่เกิดจากความเข้าใจในสถานการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ ใจรู้ว่าควรตอบสนองอย่างไร โดยไม่ต้องฝืนตนเองหรือฝืนผู้อื่น เมื่อการกระทำออกมาจากฐานของความนิ่ง ความผิดพลาดย่อมไม่กลายเป็นบาดแผล และความสำเร็จย่อมไม่กลายเป็นเครื่องยึดติด ความนิ่งที่เคลื่อนไหว ยังทำให้ใจไม่หลงกับภาพลวงของความควบคุม หลายสิ่งในชีวิตไม่อาจบังคับให้เป็นไปตามความต้องการได้ทั้งหมด การยอมรับความจริงข้อนี้มิได้ทำให้ใจอ่อนแรง แต่ทำให้ใจเลือกใช้พลังอย่างเหมาะสม พลังที่ไม่ถูกใช้ไปกับการฝืน จะกลับมาเป็นพลังของความเข้าใจและความเมตตา ใจจึงมีพื้นที่พอสำหรับการรับฟัง การพิจารณา และการตอบสนองอย่างไม่เบียดเบียนตนเอง เมื่อใจตั้งอยู่ในความนิ่งเช่นนี้ ความสัมพันธ์กับโลกภายนอกจะเปลี่ยนไป ใจไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าของตนผ่านการแข่งขัน และไม่ต้องลดคุณค่าของผู้อื่นเพื่อยกตนเองขึ้น ความพอดีในระดับนี้ทำให้ใจเห็นความเชื่อมโยงของสรรพสิ่ง เห็นว่าการเคลื่อนไหวของแต่ละชีวิตมีผลต่อกันและกัน การวางใจอย่างไม่ฝืนจึงไม่ใช่เรื่องส่วนตัว หากเป็นการสร้างสมดุลให้กับความสัมพันธ์ทั้งหมดที่รายล้อมอยู่ ความนิ่งที่เคลื่อนไหวเป็นธรรมที่ละเอียดอ่อน ต้องอาศัยความซื่อสัตย์ต่อความจริงภายใน เมื่อใจเริ่มรับรู้สัญญาณของความตึงหรือความฝืน ใจย่อมเรียนรู้ที่จะผ่อนคลายโดยไม่ต้องต่อต้านตนเอง การผ่อนคลายเช่นนี้มิใช่การปล่อยปละ แต่เป็นการคืนจังหวะให้กับชีวิต จังหวะที่พอดีจะค่อยๆเผยตัวออกมาในรูปของความสบายใจที่มั่นคง ไม่หวือหวา แต่ไม่พร่อง และดำรงอยู่ท่ามกลางการเคลื่อนไหวของโลกอย่างสงบและอ่อนโยน การวางใจต่อความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาของสรรพสิ่ง ไม่มีสิ่งใดหยุดอยู่ในสภาพเดิมแม้เพียงชั่วขณะ แต่ใจมักไม่ยอมรับความจริงข้อนี้อย่างลึกซึ้ง ใจจึงพยายามตรึงสิ่งที่กำลังเปลี่ยน และต่อต้านสิ่งที่กำลังเคลื่อน เมื่อใจทำเช่นนั้น ความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นทันที เพราะความจริงไม่อาจถูกบังคับให้หยุดตามความต้องการ
การวางใจต่อความเปลี่ยนแปลง จึงเป็นการคืนความสัมพันธ์ที่ถูกต้องระหว่างใจกับความเป็นจริง ไม่ใช่การยอมแพ้ต่อชีวิต แต่เป็นการยอมรับว่าชีวิตมีจังหวะของมันเอง เมื่อความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ใจที่ไม่ฝืนจะไม่รีบตัดสินว่าดีหรือร้าย แต่เปิดพื้นที่ให้เห็นกระบวนการของมันอย่างชัดเจน การเปิดพื้นที่เช่นนี้ทำให้ใจไม่ถูกดูดเข้าไปในความกลัวหรือความคาดหวัง ความพอดีจึงเริ่มปรากฏในรูปของความนิ่งที่ไม่ตื่นตระหนก ใจเรียนรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงมิได้มาเพื่อทำร้าย แต่มาเพื่อเผยให้เห็นสิ่งที่ไม่อาจดำรงอยู่ต่อไป และเปิดทางให้สิ่งใหม่ได้ปรากฏขึ้นตามเหตุปัจจัยที่เหมาะสม
หลายครั้ง ใจทุกข์เพราะพยายามรักษาสภาพเดิม ทั้งที่เหตุปัจจัยได้เปลี่ยนไปแล้ว ความพยายามเช่นนี้ทำให้ใจเหมือนยืนอยู่บนพื้นดินที่กำลังทรุด เมื่อยิ่งฝืนยืน ความไม่มั่นคงยิ่งเพิ่มขึ้น แต่เมื่อใจยอมก้าวตามความเปลี่ยนแปลงอย่างรู้เท่าทัน ใจย่อมพบพื้นใหม่ที่รองรับการยืนอย่างมั่นคงกว่าเดิม การวางใจต่อความเปลี่ยนแปลง จึงมิได้ทำให้ใจสูญเสียที่พึ่ง หากทำให้ใจพบที่พึ่งที่สอดคล้องกับความจริงยิ่งขึ้น การวางใจในลักษณะนี้ยังทำให้ใจไม่แบกอดีต และไม่กังวลกับอนาคตเกินจำเป็น อดีตถูกมองเป็นบทเรียนไม่ใช่โซ่ตรวน และอนาคตถูกมองเป็นความเป็นไปได้ ไม่ใช่ภาระที่ต้องแบกไว้ล่วงหน้า ใจจึงมีพื้นที่เต็มที่สำหรับปัจจุบัน ซึ่งเป็นพื้นที่เดียวที่เหตุปัจจัยกำลังทำงานจริง ความพอดีจึงเกิดขึ้นในขณะนี้ ไม่ใช่ในความทรงจำหรือความคาดหวัง
เมื่อใจวางต่อความเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์กับตนเองจะอ่อนโยนขึ้น ใจไม่ตำหนิตนเองที่เปลี่ยน และไม่บังคับตนเองให้เป็นอย่างเดิมตลอดไป การยอมรับการเปลี่ยนแปลงภายในทำให้ใจเติบโตโดยไม่ต้องต่อสู้กับตนเอง การเติบโตเช่นนี้มิได้วัดจากความสำเร็จภายนอก แต่จากความสามารถของใจในการอยู่กับความจริงอย่างไม่แตกแยก ความพอดีจึงเป็นสภาวะที่ใจอยู่กับความเปลี่ยนแปลงได้ โดยไม่สูญเสียความสงบ ความเปลี่ยนแปลงที่ถูกวางใจอย่างถูกต้อง จะกลายเป็นครูที่เงียบงัน สอนให้เห็นความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง และสอนให้ใจจุรักปล่อยวาง โดยไม่รู้สึกว่ากำลังสูญเสีย
ใจเห็นว่าการปล่อยวางมิใช่การจากลา แต่เป็นการเปิดพื้นที่ให้ความจริงดำเนินไปตามจังหวะของมันเอง จังหวะที่พอดีในลักษณะนี้ จึงเป็นการอยู่ร่วมกับความเปลี่ยนแปลงอย่างเข้าใจ และดำรงอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอน ด้วยใจที่มั่นคง และไม่ฝืน
ความพอดีที่เผยตัวในชีวิตประจำวัน ความพอดีมิได้ซ่อนอยู่ในถ้อยคำสูงส่ง หรือช่วงเวลาอันพิเศษ หากเผยตัวอยู่ในชีวิตประจำวัน ซึ่งดำเนินไปอย่างเงียบงัน ตั้งแต่การลุกขึ้น การทำหน้าที่ การพบเจอ และการจากกัน ใจที่ไม่ฝืน ย่อมสัมผัสได้ว่า ทุกอิริยาบถมีจังหวะของมันเอง เมื่อก้าวเดิน ใจก้าวไปพร้อมร่าง ไม่เร่งจนสะดุด และไม่ช้าจนลังเล เมื่อทำกิจ ใจอยู่กับกิจนั้น โดยไม่ดึงความกังวลจากที่อื่นมาทับซ้อน ความพอดีเช่นนี้ทำให้ชีวิตธรรมดา กลายเป็นพื้นที่แห่งความสงบ โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบภายนอก ในความสัมพันธ์กับผู้อื่น ความพอดีปรากฏในความสามารถของใจ ที่จะฟังโดยไม่รีบตอบ และพูดโดยไม่รีบเอาชนะ ใจไม่ฝืนให้ใครเข้าใจในทันที และไม่ฝืนตนเองให้ต้องเข้าใจทุกอย่างพร้อมกัน การเว้นจังหวะเช่นนี้ เปิดพื้นที่ให้ความจริงค่อยๆปรากฏ ความเข้าใจจึงเกิดจากการซึมซับ ไม่ใช่จากการกดดัน เมื่อใจไม่ฝืน ความขัดแย้งจำนวนมาก ย่อมคลี่คลายลงเอง เพราะต้นเหตุแท้จริงมิใช่ความเห็นต่าง หากเป็นความเร่งและความต้านที่ซ่อนอยู่ในใจของแต่ละฝ่าย
ในการเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ความพอดีมิได้หมายถึงการไม่มีปัญหา แต่หมายถึงการไม่เพิ่มปัญหาด้วยใจที่ต่อต้าน ใจที่ไม่ฝืนจะยอมรับว่าความยากเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง ไม่เร่งให้ผ่านไปเร็วกว่าเหตุ และไม่จมอยู่กับมันนานเกินควร เมื่อใจยืนอยู่กับความจริงเช่นนี้ พลังภายในจะค่อยๆปรากฏขึ้น พลังที่ไม่ได้เกิดจากความดื้อรั้น แต่เกิดจากความเข้าใจว่าความยากมีอายุของมันเอง และจะคลี่คลายเมื่อเหตุปัจจัยเปลี่ยนไป
ความพอดียังเผยตัวในความสามารถของใจที่จะหยุดเมื่อควรหยุด และเคลื่อนไหวเมื่อควรเคลื่อนไหว หยุดโดยไม่รู้สึกผิด และเคลื่อนไหวโดยไม่รู้สึกฝืน การหยุดเช่นนี้มิใช่การหนี แต่เป็นการพักเพื่อให้เหตุปัจจัยภายในได้จัดระเบียบตนเอง การเคลื่อนไหวเช่นนี้มิใช่การเร่ง แต่เป็นการตอบสนองต่อความพร้อมที่เกิดขึ้นแล้ว เมื่อใจเรียนรู้จังหวะเช่นนี้ ชีวิตจะไม่ถูกลากไปด้วยแรงบีบของความจำเป็นที่สร้างขึ้นเอง เมื่อมองลึกลงไป ความพอดีคือความซื่อสัตย์ของใจต่อความจริงในแต่ละขณะ ไม่เสริม ไม่ตัด ไม่บิดเบือน ใจเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามที่เป็น และยอมรับผลของมันโดยไม่ปรุงแต่ง ความซื่อสัตย์เช่นนี้ทำให้ใจไม่ต้องแบ่งแยกระหว่างชีวิตกับธรรม เพราะธรรมกำลังแสดงตัวผ่านชีวิตอยู่ตลอดเวลา การนั่ง การยืน การทำ การพัก ล้วนเป็นภาษาของธรรมที่กำลังบอกจังหวะของมันเอง เมื่อใจค่อยๆ คุ้นเคยกับความพอดี ชีวิตจะเริ่มมีความกลมกลืนที่ไม่ต้องอธิบาย ใจไม่ต้องประกาศความสงบ และไม่ต้องแสวงหาความหมายเพิ่มเติม ความหมายจะค่อยๆ ปรากฏจากการดำรงอยู่ที่ไม่ฝืน ความเงียบภายในจะไม่ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจที่อ่อนโยนต่อทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาและผ่านไป จังหวะที่พอดีในที่สุดจึงไม่ใช่สิ่งที่ใจต้องทำให้เกิด แต่เป็นสิ่งที่ใจได้พบเมื่อเลิกฝืนและยอมอยู่กับชีวิตตามที่ชีวิตเป็นอยู่ตรงหน้า